คณะกรรมการตรวจสอบข้าว 10 ปี ล่าสุดได้ส่งคุณสมบัติของบริษัทที่เสนอราคาประมูลสูงสุดถึงผู้บริหารธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์รับทราบแล้วค่ะนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวถึงบริษัทที่เข้าร่วมประมูลข้าวในโครงการจำนำข้าว 10 ปีคณะกรรมการตรวจสอบคุณสมบัติผู้เสนอซื้อข้าวในสต็อกรัฐบาลหรือข้าว 10 ปีจะเสนอเรื่องให้ผู้อำนวยการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ซึ่งขณะนี้มีบริษัทเข้าร่วมประมูลที่ผ่านคุณสมบัติอันดับที่ 1-3 มีความชัดเจนแล้ว โดยผู้ได้รับอันดับ 1 เสนอมาที่ราคา 19 บาท ส่วนอันดับที่ 3 เสนอมาราคา 16 บาท ส่วนข้อท้วงติงจากสื่อมวลชนว่าบริษัทที่เข้าร่วมประมูลนั้นเป็นนอมินีร่วมกันหรือไม่ตอนนี้คณะกรรมการได้ตรวจสอบทุกบริษัทตามข้อสังเกตดังกล่าวแล้วคาดว่าจะได้ข้อสรุปภายในสัปดาห์นี้ค่ะ
มันมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการ เป็นนอมินีของกันและกันหรือไม่อะไรเนี่ยเราก็กำลังให้คณะกรรมการตรวจสอบเนี่ยได้ดูว่า TOR เนี่ยเขียนไว้ครอบคลุมแค่ไหนอย่างไรนะครับถ้าไม่มีปัญหาผิดพลาดในข้อตกลงต่างๆเลยรายที่1ก็จะได้ไป2โกดังนะครับโกดังใหญ่ของกิติชัยกับโกดังของคุณผล แต่ว่าที่2ที่3นี่ก็แตกต่างกันไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่ารายที่1มีปัญหาตอนนี้เราตรวจสอบ ทุกบริษัทที่เข้ามายื่นซองประมูลทั้ง6บริษัทนะครับเราก็จะดูว่าเรา2รายที่ได้มา1 2 3เนี่ยสามารถ รับเงื่อนไขตามข้อตกลง TOR ได้ไหมกับเจรจาตกลงแล้วได้ค่าใช้จ่ายได้ค่า ประมูลเนี่ยได้เพียงพอหรือไม่ ถ้าหากว่าชัดเจนเพียงพอก็จะรีบจบนะครับเพราะอยากให้เรื่องนี้มันจบโดยเร็ว